ส่องกล้องหัวกุ้ง โอ้ยดูค่ะ มันเยิ้มเชียว จะเจออะไรไหมไปดูกัน ต่อจากการส่องตัวกุ้งนะคะ วันนี้เราจะส่องหัวกุ้งให้ดูกัน หลายคนบอกว่าตรงแก้มค่ะพี่ตรงแก้มมันมีพยาธิอ่ะหัวกุ้งก็นิดเดียวนะคะ ฉีกหมดเลยละกัน เดี๋ยวเอาตรงนี้ละค่ะ ไปส่องกล้องให้ทุกคนดูกัน นี่ค่ะ เหมือนมันกุ้งแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือตับและตับอ่อนของกุ้งค่ะ ขอป้ายสไลด์เยอะๆแบบนี้เลยละกันค่ะ เอาจริงๆเนี่ยคนส่องก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ ไปส่องกล้องกัน ขอส่องดูแบบทั่วๆเลยละกันนะคะคืออยากรู้มาก ถ้าเจอพวกพยาธิเนี่ยมันจะตัวใหญ่มากๆค่ะ มันจะแบบเด่นออกมาเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นเป็นก้อนกลมๆ อันนี้ลักษณะเหมือนไขมันค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยจะอร่อยมากแต่ว่าคอเลสเตอรอลก็สูงเช่นกัน ส่องจนทั่วแล้วค่ะ ไม่เจอพยาธิเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นการสุ่มเอามาส่องนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นกุ้งเลี้ยงเนี่ยโอกาสที่จะเจอพยาธิเนี่ยมันน้อยกว่ากุ้งที่มาจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ควรทานแบบสุกดีกว่าแบบดิบนะคะ แต่ถ้าเป็นกุ้งเต้นมันก็ไม่แซ่บไงถ้ามันสุกอะอ่ะส่องซีรีส์กุ้งจบแล้วค่ะส่องอะไรต่อดีเนาะ